คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 20 ตุลาคม พระเจ้าคือการช่วยกู้ของเรา ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 16 เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 16 ถึง 17
ให้เราระลึกไว้ว่า พระเยซูได้ตรัสข้อความเหล่านี้กับสาวกของพระองค์ เพื่อไม่ให้พวกเขาทุกข์ใจ พระเยซูทรงตรัสกับเหล่าสาวก ถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งเป็นพระผู้ช่วย ซึ่งพันธกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในชีวิตของผู้เชื่อ ถือเป็นทัพหน้าในการต่อต้านมารและกลอุบายของมัน คำว่า พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ ครอบคลุมถึงพระลักษณะของพระเจ้า อย่างความกล้าหาญ ความชื่นบาน ฤทธิอำนาจ การสนับสนุน และความช่วยเหลือ ซึ่งมาในยามต้องการ วิธีการช่วยกู้ของพระเจ้า ไม่ได้มาในรูปแบบเดิมเสมอไป พระองค์อาจใช้วิธีปลดปล่อย หรือขจัดต้นตอแห่งความทุกข์ใจของเรา หรืออาจมาปลอบประโลมเราด้วยถ้อยคำแห่งความหวังใจ พระองค์อาจให้มนุษย์มาแบ่งปันความเชื่อของเขากับคุณ ผ่านทางการเผยพระวจนะ หรือส่งเพื่อนผู้รับใช้มา เพื่อทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ผ่านทางการแบ่งปันพระวจนะ และอาจใช้พระกายของพระคริสต์เป็นช่องทางในการช่วยเหลือเรา ผ่านทางคำอธิษฐาน ประเด็นสำคัญอยู่ที่ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า ไม่ว่าพระองค์จะทรงเลือกใช้ช่องทางใดก็ตาม ตามพระธรรม2โครินธ์บทที่12ข้อที่9พระเจ้าทรงเปิดเผยกับอาจารย์เปาโลว่าฤทธานุภาพจะเต็มขนาดในความอ่อนแอของเรา อาจารย์เปาโลผู้ซึ่งมีประสบการณ์ที่พระเจ้าช่วยกู้ด้วยวิธีที่ไม่มีผู้ใดเคยเจอมาก่อน ได้รับการเปิดเผยแนวทางที่พระเจ้าทรงทำให้สำเร็จ ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง ไม่ใช่การปลอดจากการทดลอง แต่เป็นการผ่านการทดลองด้วยฤทธิเดชและการช่วยกู้ของพระเยซู ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ จนสามารถยืนหยัดต่อสู้ทุกสิ่งได้ แท้จริงชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นโดยปราศจากแรงกดดัน แต่มาจากการช่วยกู้ภายใน กล่องเหล็กเปล่าๆที่แข็งแรง จะถูกบดขยี้ได้อย่างง่ายดายในชั้นบรรยากาศในอวกาศ แต่กล่องใบเดียวกันนี้จะไม่เป็นอะไรเลย หากมีแรงดันที่เท่ากัน หรือมากกว่าภายใน หลักการเดียวกันนี้เอง ผู้ใดที่ปฏิเสธการช่วยกู้ภายในจากพระเจ้า จะถูกบีบด้วยแรงกดดันในชีวิต แต่ผู้เชื่อจะได้รับการช่วยกู้ที่ถูกจัดสรรผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์
การช่วยเหลือจากพระเจ้าในหลากหลายรูปแบบนั้นถูกจัดเตรียมไว้เพื่อช่วยเหลือเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการช่วยกู้ การช่วยเหลือของพระเจ้าในชีวิตของลูก ขอให้ลูกรับการปลดปล่อยจากพระเจ้าที่วิญญาณภายใน ไม่ใช่แค่ฝ่ายกายภาพเท่านั้น แต่ให้พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานในชีวิตของลูกทุกวัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน